นี่มีแสงอย่างสวยเลยอ่ะ ทุกท่านดู อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร เป็นอีกหนึ่งสนามวิ่งที่ เรียกได้ว่ายอดนิยมเลยนะคะสำหรับชาวชาวนักวิ่งกำแพงเพชรเพราะว่าที่เนี่ยนอกจากจะได้พื้นที่ที่ไกลในการวิ่งแล้ว
โอ้
ยังมีทุกท่านมองไปข้างหน้าอ่าข้างหน้ายังมีความสูงหรือว่าระดับความชันที่ถือได้ว่าโอเคในระดับหนึ่งสำหรับคนที่จะไปวิ่งแบบ วิ่งขึ้นเขานิดนึง
แนวดิ่งสามสิบเมตร
ใช่ ก็จะไม่เกินนี้สักเท่าไหร่ แต่ก็ถือได้ว่าถ้าวิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับเนี่ยมันได้ห้ากิโลเลยนะคุณผู้ชม เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบการวิ่งแบบลองรันสิบโลยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ฝนตกแดดออกนกกระจอกจะออกจากรัง
นู่นนู่นอธิบายนู่นหน่อย
<laughs> อันนี้เป็น วัดช้างรอบค่ะ ซึ่งจะอยู่บริเวณที่เรียกว่าอยู่บนเนิน
บนยอดเขา
บนยอดเขานะคะ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าเนินมรณานะคะ เป็น อีกหนึ่งเส้นทางในการฝึก
ผมผมวาร์ปมา ยังไปกัน
เยี่ยม <laughs> ชมนะคะในช่อง อะไรนะ บีมซุงกิ จุกรู